สวัสดีครับ หลังจากที่ลูกชายนะครับ ออกจากโรงพยาบาลมา เขามีเรื่องเล่าครับ ลองไปดูกัน ว่าเรื่องเล่าของเขาอะมันจะหลอนแค่ไหนอ่ะมันเป็นยังไงครับลูก
ตอนที่หนูนอนโรงพยาบาล
ครับ
แต่ยังไม่กลับ
ครับ
จะกลับแล้วอะประตูก็เปิดเอง
ประตูตรงไหนครับ
ประตูด้านข้าง
ประตูด้านหน้าหรือด้านหลัง
ด้านหน้า
ประตูด้านหน้า
มันเปิดเอง
แล้วตอนนั้นน้องภูมิอยู่กับใครครับ
อยู่กับแม่
อยู่กับแม่
มันเปิดเองแล้วหนูบอกกับแม่ว่ามันโคตรหลอนเลย
และแม่เห็นไหมครับ
เห็นด้วย
แม่เห็นด้วย แล้วตกลงใครเปิดนะครับ
ไม่รู้มันไม่มีใครเปิด
ตอนนั้นน้องภูมิรู้สึกยังไงครับ
แล้วมันมีวิญญาณเปิดเฉยๆ
เฮ้ยมันมีวิญญาณเหรอ
ใช่เป็นวิญญาณห้องดำๆที่หนูเห็นตอนใส่อ่ะ
หรอ
มันคือวิญญาณดำๆที่เรามองไม่
น้องภูมิที่น้องภูมิพูดมานี่
มันเปิดประตู
คือไม่เห็นคนเปิดใช่ไหม
ใช่
ประตูมันค่อยๆเปิดออกมาเองใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห แล้วแม่เห็นไหมตอนประตูเปิดนะครับ
ไม่
แล้วน้องภูมิได้บอกกับแม่ไหมครับ
บอกครับแต่แม่ก็รู้แต่แล้วแม่ก็รีบดันประตูให้ปิด
และ โอ้โหแม่รีบดันประตูให้ปิด แล้วตอนนั้นน้องภูมิรู้สึกยังไง
โคตรหลอน
โคตรหลอน แล้วแม่หลอนไหมครับ
หลอนด้วย
แม่หลอนด้วย โอ้โห เดี๋ยวพ่อเอาเรื่องนี้ไปเล่าในรายการได้ไหมครับ
ได้
ได้นะครับ โอ้
แต่ห้ามบอกนะ
ห้ามบอกว่าโรงพยาบาลอะไรใช่ไหมครับ
ไอ้ก็เพราะเดี๋ยวจะเก็บไว้ที่หลังแล้วบอกผู้ใหญ่
อืม
แต่รู้ไหมว่ามันไม่ใช่วิญญาณนะ
มันเป็น
แต่เขาโรงพยาบาลเก่าแล้วเขาปิดผนังใหม่ไง
อ๋อ
ไม่ใช่ครู
อ๋อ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 คุณครูน้องภูมิ เอางี้ดีกว่า บอกความรู้สึกช้าๆให้ฟังหน่อยว่า ตอนนั้นรู้สึกยังไง
โคตรหลอนนะ
โคตรหลอนนะครับ
จนขนฟูหมดเลย
โคตรหลอน โอ้โห ขนฟู ขนแขนมีขนด้วยเขาด้วยเหรอเนี่ย <laughs> ไหนลองพูดคำว่าหลอนเมื่อกี้ที่น่ากลัวมากเลย
หลอน
รู้สึกไงนะครับ
แล้วหลอนมันหลอนจนหนูคิดอะไรไม่ออกเลย
โอ้โห
หนูเดินไปชนเสาเฉย
โอ้โห
หลอนนะ
ต้องเชื่อเขาครับ เด็กไม่โกหก
ไปบอกไปให้ไม่ได้มันัแค่นี้
bye bye คร บ เอาไว้ EP ต่อไป ไม่ได้มีแค่นี้ใช่ไหม มีมากกว่านี้อีกเหรอครับ โอ้โห เอาไว้เล่าครั้ง
แล้ว ตอนที่แม่หันมา
ต่อไปหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนเอาไว้เล่าครั้งต่อไป ติดตามด้วยนะครับ